โอ้ hello ว้าว อ้าว้าวเฮ้ย crocodile ตัวใหญ่มากทุกคนดูนี่สิ โอ้ยมันอ้าปากงับงับงับ crocodile นี่เจอกับเจ้า King Kong ไป หน่อยไหม เจอกับเจ้า King Kong หน่อยไหม เจ้า crocodile จะปะทะกันหน่อยไหม หมัดใหญ่นะเว้ย โอ้โหนี่สู้กับ buffalo ได้หรือเปล่า buffalo แข็งแรงนะเว้ย buffalo แข็งแรงนะโอ้ลุมเจ้าจระเข้แล้วตบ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 โอ้เตะดูเตะดูดิดูดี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  เจ้าควายเตะ มีช้างมาด้วย elephant ลุมไปเลย นี่โดนลุมจริงๆด้วย อ๋อเรามี buffalo อีกตัวหนึ่งนะครับ buffalo โอ้โห yes sir กับ อ้าวอ้าว อ้าวเป็นไงล่ะดูสิดูสิควายตัวนี้แข็งแรงมากเลย นี่เรามีช้างอีกตัวหนึ่ง ช้างตัวนี้ ตัวนี้ ไปไหนวะ ไปไหนวะเขาให้ไปช่วยเจ้า กับจระเข้ เอาเอาลุมไป ลุมไป เป็นไง โอ้ไม่มันเลยอ่ะ ไม่มันเลยทุกคน โอเคแล้วกันนะครับวันนี้ก็ ขอลากันไปก่อนไว้เจอกันใหม่วันหน้า อย่าลืมกด subscribe แล้วก็กดกระดิ่งด้วยครับ bye bye ปิ้งปิ้ง